Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆนะครับ แก้อสมการลอการิทึมกันครับผม หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ พี่สอนน้องๆเกี่ยวกับสมการลอการิทึมไปแล้วใช่ไหมนะครับ วันนี้ครับเราจะมาปิดท้ายนะครับ ปิดจบคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปจบของลอการิทึมเลยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปแก้อสมการกันครับ ทุกคนนะครับ เปิดกระดานขึ้นมานะครับ มาแว้นมาแว้นนะครับ ทีนี้หลักการการแก้อสมการครับ มันจะไอเดียเนี่ยคล้ายๆกับแก้อสมการ expo นั่นหมายความว่าเราต้องดูว่าอีตัวฐานของมันนะครับทำให้เกิดฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดใช่ไหมครับอ่ะมาดูครับ อันดับแรกครับเราต้องจัดฐานของลอการิทึมเนี่ยให้มีค่าเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วเราสร้างอสมการครับ ซึ่งติดค่า log โดยตัดค่า log ทั้งสองข้างทิ้งโอเคไหมคือสองฝั่งคือให้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างสมการให้ สองฝั่งเนี่ยมี log ที่เหมือนกันแล้วใช่ไหมจัดรูปอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ดูครับว่ามันมีฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด วิธีดูฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดดูตรงไหน ดูตรงฐานของเลข log ครับทุกคน สมมุติว่าอันนี้เป็น log ใช่ไหม ดูตรง a นะครับ ถ้า a น้อยกว่า 0 แสดงว่าเป็นไงครับ เป็นฟังก์ชันลดนะครับ ถ้า a เอ้ยไม่ใช่ a น้อยกว่า 0 a น้อยกว่า 1 เป็นฟังก์ชันลด ถ้า a มากกว่า 1 เป็นฟังก์ชันเพิ่มแค่นั้นครับ ทีนี้ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเกิดอะไรขึ้น เวลาเราตัด log ทิ้งไปแล้วครับ เหลือแต่พหุนามหรือเหลือแต่ตัวแปรมาคิดเนี่ย เครื่องหมายครับจะเหมือนเดิม อารมณ์เดียวกับเรื่องอสมการ expo เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลดปุ๊บ ให้เรากลับเครื่องหมายด้วยครับ ตอนที่เราปลด log ออกไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ เราแก้อสมการเพื่อหาค่าตัวแปร แต่สิ่งที่สำคัญก็คือครับ พอเราแก้อะไรได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราต้องนำสิ่งที่อยู่หลัง log ครับมาจับมากกว่าศูนย์เพราะอะไรครับเพราะนิยามของ log ตัวเลขหลัง log ต้องมากกว่าศูนย์ใช่ไหมครับ งั้นชุดไหนหรือเลขชุดไหนหรือพหุนามอันไหนที่มันอยู่หลัง log เราจับมันมากกว่าศูนย์นะครับ แล้วนะครับ เราก็นำคำตอบมา intersect กันนะครับ และอย่าลืมว่านำสิ่งที่เป็นฐานเนี่ยมาจับมากกว่า 0 แต่ไม่เท่ากับ 1 ด้วยในกรณีที่ฐานเนี่ยเป็นตัวแปร โอเคไหมเสร็จแล้วนำคำตอบมา intersect กันให้หมดทุกกรณีครับ แล้วเราก็มาดูว่าได้คำตอบเป็นอะไร แล้วเอาชุดคำตอบนั้นเนี่ยมาตรวจคำตอบครับทุกคนอ่ะเพื่อเห็นภาพครับไปดูตัวอย่างครับทุกคนเห็นไหม สังเกตว่าตัวอย่างที่ 1 ข้อนี้ครับ log 3x ลบ5ฐาน 6 มากกว่า log 2x บวก3ฐาน 6 สังเกตว่า 2 ฝั่งเป็น log ฐานเดียวกันแล้วทุกคน ฐาน 6 เนาะซึ่งฐาน 6 เป็นฟังก์ชันอะไรครับฐาน 6 ฐาน 6 เป็นฟังก์ชันเพิ่มครับเพราะ 6 มากกว่า 1 เนาะอ่ะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แสดงว่าเมื่อเวลาเราตัด log ทิ้งไปแล้ว เอาเฉพาะ 3x นะครับ ลบ5เนี่ยนะครับกับ 2x บวก3มาคิดเนี่ยเครื่องหมายจะยังคงเดิมครับทุกคนยังเป็นมากกว่าเหมือนเดิมโอเคไหมครับเสร็จแล้วเราย้ายข้างไปลบนะครับกันกลายเป็น x เนาะมากกว่า8จริงไหม x มากกว่า8แต่อย่าลืมนะครับพี่ กรอบตีกรอบไปเลยเดี๋ยวจะเอาคำตอบมา intersect กันให้หมดนะครับอย่าลืมว่าเราต้องเอาตัวเลขหลังล็อกครับทุกคนหรือชุด ตัวแปรหลังล็อกเนี่ยมาจับมากกว่า0ด้วยทุกคนนี่ตรงนี้ เนาะ เราก็ได้อีกเงื่อนไขหนึ่งครับเราก็พิจารณาแล้วกันนะครับพิจารณาตัวเลขที่มันเป็นตัวชุดๆหลังล็อกนำมาเลย 3x ลบ5ครับมากกว่า0และคือ intersect เนาะ 2x บวก3ครับมากกว่า0ด้วย ย้ายข้างครับงั้น x ของเราก็จะมากกว่า5ส่วน3ครับและนะครับ x ของเราก็จะมากกว่าลบ3ส่วน2เสร็จแล้วให้เอาคำตอบทุกอันเลยครับมา intersect กันนี่ครับมันจะมี x มากกว่า5ส่วน3เพิ่มมาและ x มากกว่าลบ3ส่วน2เพิ่มมาครับเอามาเขียนเส้นจำนวนครับทุกคน จับเนาะมีอะไรบ้างเอ่ยมีนะครับลบ3ส่วน2มี5ส่วน3แล้วก็มี8นะครับเอามาเลยครับชุดแรก x มากกว่า8ไปฝั่งนี้ปึ้ง ชุดต่อไปนะครับ x มากกว่า5ส่วน3ไปฝั่งนี้ครับปึ้ง และชุดต่อไปนะครับ x มากกว่า3ส่วน2ก็ไปฝั่งนี้พี่เขาเขียนข้างล่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะไม่พอปึ้งนะครับแล้วดูที่ส่วน intersect กันคือตรงไหนเอ่ยทุกคน ส่วนที่ intersect กันก็คือตรงนี้นี่เองครับนี่ โอเคปะดังนั้นเวลาตอบครับตอบยังไงพี่ขอแบ่งซีกครึ่งออกมานะครับเวลาตอบดังนั้น x ก็เป็นไงครับดังนั้น x ก็มากกว่า8แล้วก็ลองแทนค่า x ที่มากกว่า8อาจจะเป็น9ก็ได้ลองตรวจคำตอบดูครับ ถ้าตรวจคำตอบครับตรวจคำตอบ เราก็ลองแทน x มากกว่า8ใช่ไหมก็ x เท่ากับ9ครับเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นล็อกนะครับ6นะครับ9คูณ3 27 27ลบ5ก็22เนาะดูดีว่ามันมากกว่าตัวนี้จริงไหมนะครับ6นะ แล้วก็เอา9ไปแทน9 2 18 18บวก1เป็น21เห็นไหมล็อก22ก็มากกว่าล็อก21ฐาน6จริงงั้นเราก็ตอบถูกแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมครับทีนี้เพื่อเห็นภาพครับไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ โอเคเนาะเพื่อเห็นภาพครับทีนี้สังเกตว่าทั้งสองฝั่งของล็อกนี่ฐานเดียวกันแล้วจริงไหมก็คืออะไรเอ่ยคือฐาน1ส่วน2ครับ1ส่วน2เป็นไงเนี่ย1ส่วน2มันน้อยกว่า1แสดงว่าเกิดฟังก์ชันอะไรครับเกิดฟังก์ชันลดครับทุกคน เกิดฟังก์ชันลดงั้นเราเวลาปลดล็อกทิ้งเนี่ยนะครับแล้วเราจะได้ x กำลัง2เนาะบวก x ครับจากน้อยกว่าถ้าเป็นฟังก์ชันลดปลดให้เครื่องหมายตรงข้ามจริงไหมครับก็กลายเป็นมากกว่า24ลบ x ครับย้ายข้างมาทุกคนย้ายข้างมารวมกันครับจะได้ x กำลัง2เนาะลบ x ย้ายมากลายเป็นบวก 2x ย้าย24มาติดลบ24ครับมากกว่า0เสร็จแล้วทุกคนก็แยก2วงเล็บครับทุกคนเป็นสิ่งที่เราชอบกันใช่ไหมแยก2วงเล็บครับเป็น x กับ x ครับงั้นได้ ลบ4กับ6เราไปแยกนะ เสร็จแล้วใช้มุกเดิมความรู้เรื่องระบบจำนวนจริงครับ จับทีละวงเล็บเท่ากับ0จริงไหม แล้วก็อะไรต่อครับ เอาตัวเลขมาพอตที่เส้นจำนวนนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย มีลบ6กับมี 4 ขวามือสุดใส่บวกลบแล้วก็บวกครับ เสร็จแล้วครับโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการมากกว่า0เอาช่วงที่เป็นบวกครับทุกคนดึง แล้วก็ดึงตรงนี้ โอเคไหมครับ แต่ยังไม่ตอบเพราะอะไรครับ เพราะเราต้องจับอีกส่วนที่มันเป็นเลขหลังล็อกเนี่ยมากกว่า0ครับ จับมากกว่า0ต่อไปนะครับเราก็พิจารณาต่อครับ พิจารณานะครับก็คือ x กำลัง2เนี่ยบวก x ครับ ต้องมากกว่า0และ24ลบ x ครับ ต้องมากกว่า0เนาะ24ลบ x นะครับ ต้องมากกว่า0อ่ะย้ายข้างมานะครับไม่ต้องย้ายข้างอันนี้ดึงตัวร่วมได้จริงไหม เป็น2 factor เดี๋ยวไปทำเป็นระบบจำนวนจริงต่อนะครับ เป็นพอตที่เส้นจำนวนจริงต่อ อันนี้กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็กลายเป็น 20x นะครับ น้อยกว่า 24 ไปเลยเนาะ โอเค ถ้าเราเขียนเส้นจำนวนจะเป็นอะไรบ้างทุกคนนะครับ มันจะใช้ความรู้ต่อกันเรื่อยๆแบบนี้ นั้นน้องพยายามทบทวน เรื่องระบบจำนวนจริง พี่ก็สอนไปแล้วด้วย ไปย้อนดูได้ที่ระบบจำนวนจริงเลยครับ มี x เป็นลบ1นะครับ กับ x เป็น0เนาะ ขวามือสุดใส่บวกลบแล้วก็บวกครับ จะต้องการมากกว่า0เอาช่วงที่เป็นบวกครับนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ส่วนอีเส้นนี้เป็นยังไงอีเส้นนี้เป็น 24 x ต้องน้อยกว่า 24 ก็ไปฝั่งซ้ายนะครับ เสร็จแล้วทุกคนให้เอาทุกเส้น 3 กรณีเนี่ยมาเขียนบนเส้นเดียวกัน จะได้ดูว่าส่วนที่ซ้อนทับกันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่พี่เขียนในชุดเดียวกันนะครับ ขออนุญาตมาเขียนนะ ดึง เลขประกอบด้วยอะไรบ้างลบ6ครับ มีลบ6มีลบ1ใช่ไหมแล้วก็มี0มี0ไหมมี0ด้วยนะครับ มี0นะครับ มี0มี4นะครับ แล้วก็มี24ทุกคนอ่ะเขียนทีละส่วน ส่วนแรกนะครับก็คือตรงนี้เนาะตรงนี้ไปตรงนี้ตึงกับ4กับ4ดึงไปตรงนี้ ส่วนต่อไปนะครับ x น้อยกว่า 24 ไปฝั่งนี้ดึงดึงไปฝั่งนี้ครับ เสร็จแล้ว x มากกว่า0นะครับ x มากกว่า0ไปฝั่งนี้นะครับ และก็ x น้อยกว่าลบ1ไปฝั่งนี้ทุกคนดึง ดูส่วนที่ intersect กันทุกคนตรงไหนตรงไหนครับ ตรงนี้ทุกคน นี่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 แล้วก็ตรงนี้ทุกคนดึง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 นั้นเวลาตอบยังไงครับ ดังนั้นนะครับ x ก็อยู่ในช่วงนะครับ เปิดลบ infinity นะครับ เปิดลบ infinity กับเปิดลบ6นะใช่ไหม union นะครับ union กับเปิด 4 นะครับ กับเปิด 24 ตอบเป็นอันเสร็จสิ้นแบบนี้ครับทุกคน ไม่งงนะ ไม่งงนะครับ ดูให้ดีว่าฐานของล็อกเนี่ยทำให้เกิดฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะครับ ถ้าฟังก์ชันเพิ่มไม่ต้องกลับเครื่องหมาย ถ้าฟังก์ชันลดต้องกลับเครื่องหมายครับทุกคนอ่ะทีนี้เพื่อเห็นภาพครับทุกคน มาฝึกพลังยุทธดีกว่านะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์โควต้ามชนะครับ โจทย์โควต้ามชปี 43 น้องๆหลายคนเกิดหรือยังไม่รู้นะครับ <laughs> เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่านะครับ กำหนดอสมการครับ log x นะครับกำลังสองนะครับถ้าเขาไม่เขียนฐาน log คือฐาน 10 นะครับลบกับ log x กำลังสองฐาน100น้อยกว่า 0 ถ้าเซตคำตอบครับของอสมการนะครับคือนะครับบอกเซตคำตอบมาเรียบร้อยนะครับคือนี่ครับ เซตนี้นะครับเซตของ x โดยที่ x อยู่ระหว่าง 10กำลัง n กับ 10กำลัง n นะครับจงหาค่า m บวก n ครับว่า m บวก n เป็นอะไรเหมือนเขาใบ้มาไกลๆอ่ะว่าค่า x ที่เราหาได้เนี่ยต้องอยู่ระหว่าง 10กำลัง m กับ 10กำลัง n นะครับอ่ะงั้นเราแก้ครับไอเดียการแก้คือเราต้องพยายามทำ log ให้เป็นชุดเดียวกันทุกคนงั้นตัวแรกพี่เขาเขียนแบบนี้ไม่ผิดใช่ไหมเป็น log x ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ได้เนาะอารมณ์เหมือน ถ้าเป็นกำลังสองอยู่ตรงกลางก็มันความหมายมันคือ log x ทั้งหมดกำลังสองเนาะอ่ะลบกับอะไรเอ่ยลบกับ3นะครับร้อยตรงนี้พี่เขียนเป็น10กำลังสองได้ใช่ไหมแล้วก็ x กำลังสองครับน้อยกว่า0จริงปะ เสร็จแล้วอ่ะกำลังสองตรงนี้สมบัติของ log ทำไงครับเตะมาไว้ข้างหน้าได้จริงไหมเตะมาข้างหน้าแต่ต้องกลายเป็นตัวส่วนนะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นอะไรครับได้เป็น log x ทั้งหมดกำลังสองเนาะลบกับนะครับ3ส่วน2จริงไหม ลบกับ3ส่วน2เนาะแล้วอย่าลืมว่าอีนี่ก็เตะไปได้เหมือนกันนะอีเลขชี้กำลังของ 2ของ x ใช่ไหมครับเตะลงมาคูณเลยครับพี่ขอคูณนะคูณกับ2ต่อแล้วก็ log กับ10เนาะฐาน x น้อยกว่า0ทุกคนตัดทิ้งใช่ไหม2 2สุดท้ายตอนนี้เหลืออะไรครับเหลือ log x ครับทั้งหมดกำลังสองเนาะแล้วก็ลบกับ3 log x ครับพี่ขอเป็นฐาน10พี่ไม่เขียนฐาน10ก็ได้เนาะเหมือนกันครับน้อยกว่า0ทุกคนทำยังไงดีถ้าน้องมองรูปไม่ออกครับน้องลองเปลี่ยนตัวแปรเห็นไหมครับว่ามันจะมีนะครับมันจะมีตัวนี้มันจะมี log x ที่มันเหมือนกันทุกคนนี่เรามี log x ครับและก็มี log x เนาะพี่ก็ลองเปลี่ยนตัวแปรครับพี่ให้ a นะครับเป็น log x ครับฐาน10เนาะเราก็จะได้ว่าครับพอพี่เปลี่ยนตัวแปรแล้วถ้าน้องมองไม่ออกนะครับกลายเป็น a กำลังสองครับลบ 3a น้อยกว่า0เสร็จแล้วน้องแยก2วงเล็บหรือดึงตัวร่วมนั่นเองครับดึงออกมานะครับเป็น a กับ a ลบ3ครับน้อยกว่า0จริงไหมฉะนั้นมันทำยังไงต่อ แสดงว่าอะไรแสดงว่า a ต้องอยู่ระหว่างไหน นะพี่ขอทำ a ก่อนนะ เขียนเส้นจำนวนมานะครับ a ก็เป็น0กับเป็น3นะครับขวามือสุดใส่บวกลบและก็บวกโจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์ต้องการน้อยกว่า0เอาช่วงที่เป็นลบ จริงไหมครับแสดงว่านะครับแสดงว่า a ของเราอยู่ในช่วงไหนบ้างพี่ขอเขียนตรงนี้นะขอเขียนข้างๆแล้วกันนะครับแสดงว่านะครับ a อยู่ระหว่าง0นะครับ กับอะไรครับกับ3แต่อย่าลืมเราไม่ได้หา a ทุกคนเราหาอะไรเราหา x เราแทน a กลับไปด้วยอะไรครับ log x นั่นเองเป็น0นะครับเป็น log x เนาะแล้วก็น้อยกว่า3จริงไหม ถึงตรงนี้ไม่งงใช่ไหมไม่งงใช่ไหมอ่ะที่เกิดอะไรขึ้นครับ เราอยากรู้ x ใช่ไหมครับทุกคนพี่บอกแล้วว่าถ้าเราย้ายข้างเนี่ยอสมการสามารถทำได้เหมือนกับเรื่องสมการนั่นคือ ตัวเลขตรงนี้อ่ะพี่เขียนตรงนี้เดี๋ยวใครจะงง log x ตรงนี้ฐาน 10 ใช่ไหมเออมันคือฐาน 10 ใช่ไหมครับพี่ก็จัดการครับเตะ 10 ตรงนี้ไปฝั่งนี้ได้ จริงไหมถ้าทำทีละฝั่งนะ เตะไปปุ๊บก็กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น 10กำลัง0จริงไหม และเช่นเดียวกันครับlog x ตรงนี้นะ พี่เตะไปแล้วก็จะเหลือ x ตัวเดียวนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ 10 ตัวนี้พี่ก็เตะไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็น 10กำลัง 3 ได้จริงไหม จริงไหมแสดง x อยู่ระหว่าง 10กำลัง0กับ 10กำลัง 3 ตอนนี้เรารู้ m กับ n ยังรู้แล้วรู้แวนครับ รู้แวนคืออะไรครับ นี่ไงคือ 0 กับ 3 ดังนั้นนะครับ m บวก n ก็คือ 0 บวก 3 ครับ เท่ากับ 3 จบข้อนี้ตอบ 3 ครับทุกคน แบบนี้โอเคไหมครับ มันทบทวนบ่อยๆ นะทุกคน แล้วเราก็จะเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปดีของพี่แบบนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ว้าวคณิตมันโคตรง่ายครับ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วใน YouTube ครับ ติดตามได้ที่เพจครับ กด See First ด้วย พี่ลงทุกวันครับ น้องจะได้ไม่พลาดสิ่งดีแบบนี้นะครับ แล้วอย่าลืมแชร์แบ่งปันให้กับคนรอบข้างที่น้องรักด้วยนะครับ แล้วเจอพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคน รักทุกคนครับบ๊ายบายบ๊ายบาย